อ๋อเพื่อที่เขาเดินพาไปชมสวนลูก
ก็ไปแต่ทวนมั่งเนี่ย
อยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวแม่ไปย่างจับหลัง
เอาน้ำอะไรคะ
น้ำเสาวรสค่ะ
อ่า น้ำสวรสลูก
<laughs>
น้องกินไหมเดี๋ยวป้าขายก่อนนะ เดี๋ยวใส่ให้น้อง พอดีฝนมันจะตกอ่ะ
อันนี้เป็นกระบอกไม้ไผ่ที่มีน้ำเสาวรสอยู่ข้างใน แล้วก็มี ขนมครกโบราณนะคะ ซื้อมา จากตลาด ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆ ดูดิภูเขาสวยงามมาก อยากให้มานะคะ อยากให้มา นี่เลยค่ะ หัวใจชัดๆ หัวใจแน่นอน เป็นรูปหัวใจเลยเลยแหละจริงๆ หัวใจ หัวใจ แล้วก็เป็นสะพานนะคะ สะพานแขวน ที่แบบ ท้าทายคนดูเชียว ธรรมชาติหลังฝนตก เขียวเขียวเชียวแหละ หัวใจ หัวใจค่ะ ตรงนี้กำลังเดินที่สะพานแขวนนะคะ ข้างล่างมีน้ำ สวยงามน่าจะเล่นได้ด้วยแหละ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่า เป็นโควิด โควิดโคใจ สวยมาก สัมผัสน้ำแบบ ใกล้ชิด ใกล้ชิด ที่แบบ ใสๆไหลเย็นเห็นตัวปลา และก็หิน ดูดีดีค่ะ สวยงามค่ะ ฝั่งกระนี้บ้าง ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆเขื่อนรัชประภานะคะ เราก็มา แวะที่นี่กันก่อน ใกล้ๆกันดีงามมากค่ะ บรรยากาศข้างบนสะพานแขวนรูปหัวใจนะคะ ข้างล่างซึ่งเป็นน้ำที่แบบใสมากเลย เราต้องขอเอาไป สัมผัส น้ำ เพราะว่าชอบน้ำมาก มาเติมพลังกันค่ะทุกคน อากาศดี โอโซนดีดี มีหมอกด้วย หมอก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 
ดูดิบอลลูนตั้งใจอยู่ข้างล่างมากเลย
มัดบอลลูนหัวบอลลูน
จะมีรถซาเล้งขับผ่านไหมคะ